วันนี้เราจะพามากินผัดหมี่ที่สีคิ้ว ถ้าขึ้นชื่อว่าของดีโคราชก็ต้องผัดหมี่โคราชใช่ไหม ทุกอำเภอเขาจะมีร้านผัดหมี่เยอะมาก แต่ที่สีคิ้วก็เด็ดไม่แพ้ใคร ร้านผัดหมี่ป้าแวว ต้นตำรับผัดหมี่ตำนาน ยี่สิบ ปีเลยนะแกบอก
ผัดหมี่ป้าแววสีคิ้ว ผัดหมี่โบราณ เส้นเหนียว เผ็ดแซ่บถึงใจ สูตรเด็ดที่อยู่คู่กับคนสีคิ้วมานานกว่า ยี่สิบปี
สิ่งที่ป้าแวว
ไม่เหมือนใคร ก็คือสูตรผัดหมี่ที่คิดค้นขึ้นมาเองโดยป้าแววทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมเส้น ปรุงเครื่องผัดหมี่ จนถึงการคัดสรรวัตถุดิบล้วนเป็นสูตรเฉพาะที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เส้นหมี่จะเหนียวนุ่ม ไม่ขาดง่าย และรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเผ็ดแบบถึงพริกถึงขิง แถมยังเลือกระดับความเผ็ดได้เองไม่ว่าจะชอบแบบไหน แบบไม่เผ็ดเลย เหมาะสำหรับเด็กหรือคนที่กินไม่เผ็ดเลยเผ็ดน้อยก็จะกินแบบพออร่อย
แบบ
แบบเผ็ดกลางก็เกือบเผ็ดมากแหละ แต่ถ้าแบบเผ็ดมากสะใจสายแซ่บเหมาะจริงๆ ผัดหมี่ป้าแววสีคิ้ว ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด และการใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ มีคุณภาพทุกวัน ทำให้ลูกค้ามั่นใจในทุกคำที่กิน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกค้าถึงแน่นร้านตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาเที่ยงทางร้านป้าแวว
ผัดหมี่
ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบ บาทดูสิ
ดู
เราได้กินของดีมีคุณภาพในราคา สี่สิบ บาท ในจานมีทั้งหมู มีทั้งไข่ มีทั้งเส้น ที่ปรุงรสมาอย่างอร่อย แซ่บถึงใจวัฒนธรรมการกินอาหารของพวกเราจริงๆ
นี่คือ
คนไทยจะได้กินอาหารที่ดีและเป็นเอกลักษณ์ มีความเราได้เห็นกรรมวิธีการปรุงของป้าแววแล้ว
ยิ่งอร่อย
ผัดจานต่อจาน โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้งมาก บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินคุ้มกับราคา สี่สิบ บาทที่เราได้กิน เอาจริงๆนะ ผัดหมี่ป้าแววอ่ะ ถือว่าเป็น signature มาก
เพราะ
ทุกจานที่ป้าแววผัดน่ะ ป้าแววบอกว่าไม่ใส่ผงชูรส แต่การที่ไม่ใส่ผงชูรสทำไมมันถึงอร่อยเข้มข้นและนัวขนาดนี้ ต้องมีฝีมือขนาดไหนทุกคนคิดดูนี่แหละเนาะเขาถึงบอกว่าทุกร้านมันจะมีสูตรเด็ดสูตรลับ
นี่
แบบนี้นี่เอง และอีกหนึ่งหมวดที่ขายดีไม่แพ้กันก็คือส้มตำที่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตำไทยตำปูตำซั่วตำปลาร้าหรือตำโคราช รสชาติแซ่บจัดจ้านในสไตล์อีสานแท้ๆเริ่มต้นเพียงจานละ สามสิบห้า บาทเอง
แล้วทางร้าน
ยังมีเครื่องดื่มครบครัน ถ้าทานเผ็ดแล้วอยากดับความร้อนเผ็ดในปาก
ทางร้านก็จะมีน้ำสมุนไพรหรือน้ำอัดลมน้ำต่างๆให้เลือกบริการในราคาย่อมเยา
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ กากหมูเจียวหอมๆของร้านป้าแววจะมีใส่มาในผัดหมี่ทุกจานเลยนะ
เขานี่แหละ
กากหมูเนี้ย ดูสิ เส้นเขาดูเหนียวนุ่มน่ากินมาก อันนี้เราสั่งแบบเผ็ดน้อยมานะ เพราะว่าเราอยากกินแบบไม่ทรมานอ่ะ จริงๆเรากินเผ็ดได้แหละ แต่วันนี้เรากินคู่กับส้มตำแนะนำให้ทุกคนน่ะ
กินเผ็ดน้อย มันจะกินด้วยพอดีเลย
แล้วยิ่งเรากินกับผักสดๆที่เขาเสิร์ฟมาน่ะ กุนช่ายกับถั่วงอกอ่ะอุ้ยมันเข้ากันกลมกล่อมแล้วผักที่เขาใส่มาน่ะ
มาก
มันสดมันใหม่มันสะอาด มันน่าคีบใส่ปากตลอดเวลาที่กินน่ะ
ความเข้มข้นของผัดหมี่กินคู่กับผักสดๆ โอ้ยดีฟินอ่ะชอบ
นอกจากเมนูเด็ดแล้ว ยังมีไก่ทอดเกลือ ไก่ทอดที่กรอบนอกนุ่มใน หมักมารสชาติกลมกล่อม ทอดมาสีเหลืองทองสวย
อร่อยเคี้ยวเพลินไม่มันเยิ้ม ราคาเพียง สี่สิบ บาทต่อจาน เป็นราคาที่น่าทึ่งมาก
แล้วจะบอกไว้นะ เขาไม่ได้ทอดไก่ไว้เด้อ ถ้าใครสั่งเขาก็ทอดให้ใหม่เลย คือมันฟินมาก
แล้วตำไทยไข่เค็มมาก รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มมันถั่วอร่อยมาก ราคา สี่สิบห้า บาท
แล้วก็มาถึงตำโคราช ตำโคราชที่ไปร้านไหนเราก็ต้องสั่งอ่ะ เป็นรสชาติตำไทยผสมตำปูปลาร้าที่อร่อยหอมเปรี้ยวหวานพอดี อร่อยอร่อย
กากหมูป้าแวว กรอบอร่อยมาก อืม ความแซ่บไหม ร้านป้าแววเขาตั้งอยู่ทางไปบึงสีคิ้ว มาง่ายมากทางมาสีคิ้ว
ถ้าเดินทาง
ก็ปักหมุดว่าสวนสาธารณะบึงสีคิ้ว หรือว่าจะปักหมุดร้านผัดหมี่ป้าแววเลยก็ได้ เขาเดินทางมาง่ายมาก
ถ้าคุณเป็นคนที่รักในการกินเส้น และชื่นชอบรสชาติแบบเข้มข้น เผ็ดสะใจแบบไทยแท้ ต้องไม่พลาดร้านนี้ ผัดหมี่ป้าแวว ร้านผัดหมี่สูตรโบราณเจ้าเด็ดในอำเภอสีคิ้ว ที่เสิร์ฟความอร่อยมานานกว่า ยี่สิบ ป
และยังคงความนิยมไว้อย่างเหนียวแน่น
ี
เพราะรสชาติที่ไม่เหมือนใคร และความใส่ใจในทุกจานที่ทำออกมา
นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการขายผัดหมี่พร้อมทานสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อกลับบ้าน
หรือจะเก็บไว้ปรุงเองตามใจชอบภายหลังก็สะดวกสุดๆ สะดวกประหยัดเวลา แถมอร่อยเหมือนเดิม
ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารในสีคิ้ว ที่อร่อยแปลกใหม่ไม่จำเจ ผัดหมี่ป้าแววคือคำตอบ
อร่อยแบบโบราณในสไตล์ที่ทันสมัย เผ็ดแซ่บถึงใจในราคาเบาๆ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ผัดหมี่ป้าแวว